มีพลังงานมีความสุข
ข่าวสารจากทีมข่าวสวทอุดรธานีวันนี้ครับจะพาขึ้นเหนือไปที่จังหวัดลำปางและจังหวัดพิจิตรซึ่งสำนักงานพลังงานจังหวัดอุดรธานีนำโดยนายยงยุทธวุฒิโกวิทพลังงานจังหวัดอุดรธานีก็ได้จัดกิจกรรมศึกษาดูงานภายใต้โครงการสร้างความรู้ความเข้าใจและพัฒนาการสื่อสารด้านพลังงานเพื่อเจตคติที่ดีต่อการขับเคลื่อนงานพลังงานในชุมชนประจำปีงบประมาณ 2563 นำกลุ่มเป้าหมายประกอบไปด้วยกลุ่มเยาวชนนอกโรงเรียนกลุ่มผู้นำแกนนำชุมชนกลุ่มส่วนราชการกลุ่มประชาชนทั่วไปกลุ่มนักสื่อสารพลังงานและคณะทำงานระดับจังหวัดร่วมกิจกรรมศึกษาดูงานการนำขยะ RDF มาเป็นเชื้อเพลิงผลิตและจำหน่ายกระแสไฟฟ้าณจังหวัดพิจิตรและโรงไฟฟ้าพลังความร้อนที่ใช้ถ่านหินลิกไนต์เป็นเชื้อเพลิงผลิตกระแสไฟฟ้าณโรงไฟฟ้าแม่เมาะจังหวัดลำปางระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยกิจกรรมวันแรกก็เข้าศึกษาดูงานณบริษัทเอวาแกรนเอเนจีจำกัดก็ตั้งอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมพิจิตรตำบลหนองหลุมอำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรก็มีนายสุรพงษ์หวังศิริเวชกรรมการผู้จัดการนำเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับพร้อมบรรยายสรุปการดำเนินกิจการซึ่งโรงไฟฟ้าก็มีกำลังการผลิต 4 เมกะวัตต์ใช้ขยะจากโรงงานอุตสาหกรรมที่ผ่านการแปรรูปมาเป็นเชื้อเพลิงอาทิผ้าพลาสติกไม้หนังยางและเศษกระดาษเป็นต้นโดยใช้เทคโนโลยีการเผาไหม้แบบตะกรับเคลื่อนที่อุณหภูมิในห้องเผาไหม้ 850 ถึง 1,050 องศาเซลเซียสมีการบริหารจัดการกากของเสียที่มีคุณภาพและการบำบัดอากาศด้วยระบบบำบัดแบบแห้งไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนในพื้นที่สำหรับวันที่ 2 ของการศึกษาดูงานก็ไปที่โรงไฟฟ้าแม่เมาะอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางก็มีนายก่อเกื้อพรหมกสิกรหัวหน้าแผนกประชาสัมพันธ์โรงไฟฟ้าแม่เมาะให้การต้อนรับและชี้แจงกระบวนการผลิตไฟฟ้าพร้อมนำเยี่ยมชมพื้นที่โรงไฟฟ้าและเหมืองถ่านหินซึ่งก็เป็นเหมืองถ่านหินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอยู่ในความดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเป็นโรงไฟฟ้าพลังความร้อนที่ใช้ถ่านหินลิกไนต์เป็นเชื้อเพลิงปัจจุบันก็มีโรงผลิตไฟฟ้าทั้งหมด 10 โรงมีกำลังการผลิตรวม 2,400 เมกะวัตต์จ่ายไฟฟ้าสำหรับพื้นที่ภาคเหนือ 50% ภาคกลาง 30% และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 20% ใช้ถ่านหินลิกไนต์เป็นเชื้อเพลิงปีละประมาณ 16 ล้านตันบริหารจัดการกระบวนการผลิตที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมมีการติดตั้งเครื่องกำจัดก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ทำให้คุณภาพอากาศโดยรอบโรงไฟฟ้าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทางด้านของนายยงยศวุฒิโกวิทพลังงานจังหวัดอุดรธานีก็ได้กล่าวว่าโครงการดังกล่าวมุ่งเน้นดำเนินการในพื้นที่ชุมชนที่มีความสนใจในเรื่องพลังงานและมีทัศนคติที่พร้อมเรียนรู้เรื่องพลังงานร่วมกันเป็นพื้นฐานด้วยการสร้างการมีส่วนร่วมกับภาคส่วนต่างๆทั้งในด้านของการจัดหาพลังงานและการพัฒนาโครงการพื้นฐานด้านพลังงานและการสนับสนุนการสร้างความรู้ความเข้าใจและเจตคติที่ดีต่องานพลังงานให้กับประชาชนกลุ่มต่างๆก็มีคณะทำงานโครงการในระดับจังหวัดเป็นนกลไกขับเคลื่อนโครงการซึ่งการศึกษาดูงานในสถานประกอบการจริงก็ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในโครงการเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและพัฒนาการสื่อสารด้านพลังงานเพื่อเจตคติที่ดีต่อการขับเคลื่อนงานพลังงานในชุมชนอย่างยั่งยืนและนี่ก็คือข่าวสารจากทีมข่าวสวทอุดรธานีครับในเรื่องของการศึกษาดูงานการนำขยะและถ่านหินมาเป็นเชื้อเพลิงผลิตกระแสไฟฟ้าที่จังหวัดพิจิตรและจังหวัดลำปางโดยสำนักงานพลังงานจังหวัดอุดรธานี ผมชัดชัยเคนสุวรรณทีมข่าวสวทอุดรธานีรายงาน